สวัสดีครับทุกคน Go to Go ใน EP นี้พวกเรา Necromancer พระนคร Chapter มุ่งหน้าไปเกาะช้าง เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบของพระนคร Chapter ของเรา พวกเราก็เลยตั้งโปรแกรมว่าขี่รถใกล้ๆ แล้วก็ไปดำน้ำ เส้นทางที่เราเริ่มต้นนะครับ จุดแรกของเราคือปั๊มปตท.สุวินทวงศ์ มุ่งหน้าไปจังหวัดจันทบุรีเป็นจุดที่2 ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7:30 น.เรามาก็ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วครับ จุดต่อไปนี่จะเป็นปั๊มบางจากวังจันทร์ จุดเนี้ยมันคือครึ่งทาง พักดื่มกาแฟ ทานอาหารรองท้องเพื่อที่เราจะไปต่อ ระหว่างทางจะมีผมกับเติร์กเนี่ยจะแยกไปรับ เด็กน้อยคือลูกชายของเติร์ก ที่อยู่ในตัวเมืองจังหวัดตราด แล้วก็จะมีพี่ๆที่เหลือจะไปรอพวกผมทั้งสองคนที่ท่าเรือ แล้วเราก็จะข้าม ไปพร้อมๆกัน ท่าเรือที่เราจะข้ามไปเกาะช้างเนี่ยจะเป็นท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะตอนนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่ท่าเรือเดียวเท่านั้นนะที่ไปเกาะช้างสำหรับการเดินทางข้าม ไปยังเกาะช้าง ก็ จะเสียค่าข้ามเนี่ยคนละ80บาทแล้วก็ค่ารถ80บาท
วันนี้เราพาน้องนวล
น้องนวล
มาทริปแรก
เกาะช้าง
เกาะช้าง
ใช่หรอ
ใช่ทริปแรกเลยเกาะช้างเลยน้องนวลเป็นรถคันใหม่ ทำไมถึงชื่อน้องนวลอ่ะ
ก็สีมันสีขาวไงนวลสีไข่ไก่ไง
มันสีขาวมันไม่ใช่สีไข่ไก่
ก็สี ขาวเหลืองอมเหลืองนิดนึงนวลนวล
มาเกาะช้าง4 ครั้งแล้วป่ะ นี่ครั้งนี้ครั้งแรก ที่ได้ขี่ฮาร์เลย์มา ครบยังอ่ะ
ลงจากเรือเฟอร์รี่ พวกเราเลี้ยวซ้ายไปที่หมู่บ้านสลักเพชรเพื่อที่จะไปทานอาหารก่อนที่จะเข้าที่พัก ร้านอาหารที่เราไปกินในครั้งนี้ชื่อว่าร้านอาหารเกาะช้างปลาสด จากท่าเรือไปยังร้านอาหารเกาะช้างปลาสดระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ 18-19 กิโล
โอเคตอนนี้ อยู่เกาะช้างปลาสด ไปทานอาหารกัน ก่อนเข้าที่พัก เป็นร้านอาหารสไตล์บ้านๆนะ เป็นเหมือนครอบครัวทำกัน ครับ มีอะไรบ้าง
กินข้าวกันเสร็จแล้ว ทีนี้ย้อนกลับไปทางเดิม เพราะว่าที่พักของเราคือเกาะช้างเลี้ยวขวา ไชยเชษฐ์รีสอร์ท ระยะทางจากร้านอาหาร 30 กิโล อ่ะ ไปกันครับ 30 นาทีตาม Google Map บอกมาว่าถึงรีสอร์ท เส้นทางก็เป็นเส้นทางที่ดี ขี่สนุก มีโค้ง มีขึ้นเนินขึ้นเขา
The next day.
นี่เป็นวิวจากห้องเรา เป็นไงพี่ฟุก
สวยสวยเฟี้ยวดิ แต่ถ้า มันมีประตูออกมาจากตรงนี้เลยก็ดี ไม่ต้องเดินออกข้างห้อง
เขาให้ออกจากหน้าต่าง
เสียดายไม่มีประตู
<laughs> ไม่เขาให้ออกจากหน้าต่าง
ชิบหายเข้าไปลำบาก
ไปกินข้าว
ดีนะมันไม่ค่อยร้อนรอบนี้
กินข้าวกัน
ไป กิจกรรมวันนี้พวกเราก็เดินทางไปดำน้ำ โดยจากโรงแรมจะมีรถสองแถว มารับเรา ถึงหน้าล็อบบี้ จุดที่เราขึ้นเรือจะเป็นไก่แบ้รีสอร์ท วันนี้ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใส
คนไม่อยากมา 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 คนไม่อยากมา
หาดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ เป็นเกาะหวาย ถือว่าสวยมากเลยทีเดียว
ไอ้ตรงที่มันดำๆมันเป็นแนวปะการัง เราจะต้องใส่ชูชีพลอยคอมาเพื่อให้เราอยู่ผิวน้ำที่สุด เราจะไม่เหยียบปะการัง อนุรักษ์ก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ ป้องกันอันตรายจากหอยเม่นก็ส่วนหนึ่ง นี้จะเป็นฟิลบ้านนะ น่าจะไม่เหมาะกับคนไทยหรอก คนไทยไม่ค่อยชอบหรอกอย่างเงี้ย ไม่มีน้ำไม่มีไฟ เทียนหนึ่งเล่ม ห้องน้ำรวมพัดลมไม่มี นอนแบบอากาศธรรมชาติ
ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับเสียงที่มันแปลกไปก็เนื่องจากเราได้ใส่กรอบกันน้ำให้กับเจ้าตัว 360 ของเรา
นี่ตกปลาหมึกสดๆ ฝีมือพี่คนนี้ หอม เอาพี่ตกเสร็จแล้วปล่อยเหรอหรือว่าไง เอาตกต่อพี่ตกต่อ
เสร็จจากดำน้ำพวกเราก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ออกมาขี่รถเพื่อที่จะไปคาเฟ่เลอเจ้าจอม คาเฟ่เลอเจ้าจอมเนี่ยเป็นคาเฟ่ขึ้นชื่อของเกาะช้างก็จะมี ตั้งแต่กาแฟค็อกเทลของหวานของคาว ถือว่าถ้าใครมาที่เกาะช้างนี้แนะนำเลยนะครับไม่ควรพลาดคาเฟ่เลอเจ้าจอมเกาะช้าง นู่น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 ห้องที่ผมนอน นี่ครับ ไชยเชษฐ์รีสอร์ท เกาะช้าง วันนี้ทางรีสอร์ทได้จัดโต๊ะ เอาไว้ให้เรานั่ง นี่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 เป็นไงครับ สุดยอด น่ารักมากเลยรีสอร์ท เอาละครับ ได้เวลากลับบ้าน ความสนุกมักสิ้นสุดเร็วเสมอ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า เราจะไปที่ไหนกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ